พาคุณผู้ชมไปติดตามสารคดี 6 รอบพระชนมพรรษา อาณาราษฎร์ร่มเย็นค่ะ มื้อนี้เสนอในตอนนะคะ พระผู้ทรงยึดถือความกตัญญูกตเวที ติดตามชมพร้อมๆ กันค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงยึดถือความกตัญญูกตเวที เป็นธรรมะประจำพระราชหฤทัย ดังที่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ทรงยึดถือปฏิบัติมาทุกยุคทุกสมัย เมื่อถึงเทศกาลสำคัญ พระองค์จะทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวาย แด่สมเด็จพระบรมราชบุพการี ตามหลักพระพุทธศาสนา และเสด็จพระราชดำเนิน ทรงประกอบพระราชพิธีสังเวยพระป้าย อันหมายถึงการถวายอาหารไหว้บรรพบุรุษตามธรรมเนียมจีน เนื่องในเทศกาลตรุษจีน ซึ่งเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อถวายราชสักการะแด่พระป้าย อันเป็นที่สถิตดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช พระป้ายในที่นี้คือพระป้ายชื่อของบรรพบุรุษและบุพการีที่นำมาตั้งไว้ในพระราชพิธี นอกจากนี้ในเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมายังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชสำนักผู้ใหญ่เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์ไปพระราชทานพระอนุวงศ์ผู้ใหญ่ เป็นการแสดงพระราชกตัญญุตาธรรมตามโบราณราชประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์ไปพระราชทานหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี พลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัฒน์และหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคล